ต้อง casting ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
นี่สรุปไอ้กีหรือไอ้สารวัตรแม่งเป็นตัวอันตรายมากกว่ากันวะ
มึงทำอะไรกู
ต่อได้หมดเลยโกรธอะไรกูเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรอวะว่ามึงทำอะไรกูบ้าง
ก็เมื่อคืนกูเมาแล้วกูก็
ใครบอกว่าเราจีบไทน์ไปชดกินเราทำเพราะเราชอบไปไทน์จริง
ว่าถาปัดอ่ะมันโหด
ผมก็เลยอยากได้พี่ติวเก่งแบบพี่ไง
ค่ายปฏิบัติธรรมสามวันสองคืน
คืนนี้กูไม่เล่นที่ร้านแอลกอฮอล์ซ้อมใหญ่วงกูที่เล่นเปิดในสาขาวันเสาร์เนี่ย
มึงไม่ห่างว่ะ
น้องตื่นเช้ามาและโปเราไม่รู้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นต้อง อี พี หน้า
อี พี หกมาเลยไม่ได้หรอ
มันยังไม่ on หรอ
มึงเจม
มึงให้เวลาแม่
ล้านทวิตนะ อี พี นะ
ถ้ากูดูพร้อมทุกคนอ่ะกูคือแสนทวิต
เก้าแสน
กูคือคนเดียวที่แสนทวิต
ใช้กี่แอควะแสนทวิต limit แล้ว limit
กูซื้อโทรศัพท์แปดล้านเครื่องอ่ะอีดอกแล้วทวิตกูขี่มอเตอร์ไซค์กด enter อ่ะ
เพราะว่าถ้าเดินเดี๋ยวจะช้า
ใช่อีเดินเขา move on ไม่ได้
เกลียดการขี่มอเตอร์ไซค์
เข้าใจปะ
คือเราไม่ได้อ่านนิยายมานะ แต่ว่าถ้าเขาแบบว่าให้เวลากับคู่นี้อีกสักหน่อยนึงแบบอีกสักหนึ่ง อี พี สอง อี พี อะไรเงี้ยมันจะแบบว่า
ไม่เพราะว่าเป็นคู่หลักด้วยใช่ไหมเออจริงๆมัน
ใช่อันนี้คือน้องน้องผู้กองมาแล้วอ่ะ
แต่ก็พยายามคิดอีกแง่หนึ่งคือเหมือนอาจจะเพราะมันเป็นสองเล่มใช่ไหมไม่กี่เล่มสอง
สองเล่มสองเล่ม
แล้วพอต้องย่อเหลือแค่สิบต้นๆนะสิบกว่า อี พี ต้นๆอ่ะมัน
เราสรุป
อาจจะไม่ทัน
จริงๆถ่ายเริ่ม get ทุกอย่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เรามีความรู้สึกว่าไอตัวสารวัตรเนี่ยเขาเท่าเดิมอ่ะจนทายแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากเท่าไหร่เพราะวันแรกที่เขาเห็นนะเขาก็จะจูบให้ล้มแล้วอ่ะ
ใช่
เข้าใจ
เป็นคนเกรี้ยวกราดอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาเขารักกันตั้งแต่แรกเห็นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยอืมอูอูอูจนน้ำตามาอีกแล้ว
เมื่อกี้ซีนที่พี่ไม้อ่ะพูดว่าเจอแล้วอ่ะบอบาแสดงว่าก่อนอันนี้สารวัตรจะต้องเป็น moment นั้นว่าพอเจอคนนี้ปุ๊บแล้วแบบ
ใช่นี่แหละคน
มันต้องเอาไปเมาเว้ย
แล้วก็ต้องไปพูดกับเพื่อนว่ามึงกูเจอแล้วว่าคนที่เป็นคำตอบของหัวใจ
อ่าเรื่องนี้ชอบเล่าแบบเก็บๆชอบมีแบบแอบ
ไม่ให้เห็น
มีย้อนให้ดู
อาจจะมีย้อนมีเฉลย
เห็นก็ได้
แค่ดูจากรูปที่แอบถ่ายไว้อะ
โอ้ทุกทุกช่วงเวลาจริงๆอ่ะ
อ่ะ best scene
best scene ของฉันคือซีนสุดท้าย
เหมือนกัน
เออ
ซีนที่เมามาแล้วเข้ามาในห้องอะเรารู้สึกว่าแม่งผู้ชายคนนี้โคตรมีอะไรในใจเลยแล้วแบบการที่เขาเมาได้ขนาดนี้การที่เขาเสียบุคลิกภาพได้ขนาดนี้อะเป็นเพราะว่าเขาต้องรักทายมากๆแล้วตอนที่นั่งร้องเพลงอะมันคือการกลั่นกรองออกมาจากใจแล้วว่าเป็นคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือความมั่นคงมันคือความหนักแน่นของผู้ชายคนหนึ่งที่มีให้กับอีกคนหนึ่งนี่คือ best scene ของทั้งหมดที่เราดูมาด้วยไม่ใช่แค่ อี พี นี้
ถ้าไม่ชอบมากขนาดนี้ก็คงไม่เป็นขนาดนี้
ใช่
แล้วตรงนี้ในยะสำคัญก็มีการเล่นกีตาร์
ใช่
ด้วยแล้วก็ร้องเพลงบอก
ใช่ที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะเธอ
ชอบอันซีนสุดท้ายเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าแบบ มันเป็นซีนที่เหมือนที่เจมพูดนะคือมันพยายามสื่อทุกอย่างออกมาหมดแล้วอ่ะ
ไม่หนีแล้วอะตายเป็นตาย
ตายคือมันสุดท้ายแล้ว
ใช่
จะเสียก็เสียจะแตกก็แตกแต่ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
มนุษย์มันจะมีไงเหมือนแบบว่าเหมือนสู้ไม่ได้แล้วอ่ะเอาวะ
ส่วนของเติ้ลเป็นเป็นฉากเช็ดหน้า
เออ
เออนี่ก็ละมุน
อันนี้ก็ดีชาเช็ดหน้าก็ดีเพราะชาเช็ดหน้าก็ทำให้กูตายเหมือนกัน
มันมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ผู้ชายคนนึงแบบพกเข้าไว้ในกระเป๋า
เออ ใช่
เข้าใจคือป้าเพื่อที่จะไปเช็ดหน้าให้
อืม
ให้ให้คนที่เราชอบอะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้ดูแลเขามันคือแบบสิ่งเล็กสิ่งเล็กๆน้อยๆจริงๆอ่ะที่แบบว่าเห็นว่าเขาใส่ใจว่าเขาอยากดูแล
ขนาดขนาดเจ้าตัวยังไม่ยังไม่พกอ่ะนึกออกปะยังไม่ได้นึกถึงว่าเออวันนี้กูต้องแต่งหน้ากูต้องเอามาอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วถามว่าสิ่งที่เขาได้ใช้ไหมเขาไม่ได้
แต่เขา ไม่ได้ใช้เลย
แล้วคือมึง
พกไว้อย่างหนัก
ถุงสำลีอ่ะ
ตอนที่พี่นิวบอกว่าหรือว่าจะมีนี่บอกมากไปแล้วนะ มันจะเกินไปแล้วนะพี่นิวมันไม่ได้
แล้วเปิดออกมาคือกูแบบเซอร์ไพรส์มากเออกระตุกภาพตอนจังหวะหุ่นอ่ะแต่
นะ
อี พี นี้ก็ต้องฟินตรงหุ่นแหละหุ่นสองคนที่แบบได้ปะกันในห้องอ่ะ
แต่ cast ดีจริงนะบุคลิกภายนอกทั้ง body everything ทั้งความสามารถทั้ง skill คือนอกจากดูดีขนาดนี้แล้วเสน่ห์แรงขนาดนี้ยังเล่นกีตาร์ร้องเพลงได้แบบ
ใช่
มึงใครไม่หลงคือ
คือเราเข้าใจ
คือมันเกินไปแล้วถ้าไม่หลงอ่ะ
คือเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเอาสองคนเนี้ยคือแบบมันได้ความสดใหม่ด้วย
ใช่
อืมแบบมาเปิดตัวกับเรื่องนี้เลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วแบบโอ้โหเขา
แล้วเข้ากันได้ดีมาก
เออเขาคือไทน์อะไรอย่างเงี้ยอืม
คือจะบอกว่าน้องวินเนี่ยโดนกระแสหนักมากนะ ตอนที่ที
ช่วงแรก
ตอนที่ trailer ตอนที่ teaser ออกมา แต่ณวันเนี้ยเราภูมิใจในตัวน้องมาก
พิสูจน์ตัวเอง
เพราะน้องพิสูจน์ตัวเองจนคนรักเยอะมากไบรท์เดินตามความฝันในวงการบันเทิงอะมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ success ซึ่งสำหรับเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในวงการบันเทิงมา ห้า ปีแล้วมันไม่ success สักทีมันเหนื่อยนะเว้ย
มัน fail
เหมือนเราแบบทำงานอะไรอยู่ไม่รู้ ไม่มีใครเห็นน่ะ
อืม
ทั้งทั้งที่เราแบบเราก็พยายามที่สุดแล้วอะนึกออกปะแล้ววันเนี้ยคนเห็นไบรท์ในโอกาสที่มันพอเหมาะพอดี
เวลาที่ถูกต้อง
ที่สุด ไบรท์ไม่ต้องมากไปไบรท์ไม่ต้องเก่งกว่านี้ไบรท์คือมาในถูกช่วงจริง ๆ เขาเรียกว่าถูกต้องไปหมดเลย
อืม
ลุคบุคลิก หุ่น
ความสามารถ
หน้าความสามารถ
บทบาท
เสน่ห์
ใช่ บทบาท เนี่ยมันคือเขา
ช่วงเวลาของเขาแล้ว
จริงทุกอย่างมันส่งแบบ
จบ
ใช่
พร้อมกัน
เรามักจะพูดกับเด็กที่เรารู้จักในวงการว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นเวลาของพวกแก
อืม
เราอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยมันคือเวลาของไบร์ทกับวินแล้วจริง
จริงจริงจริงดีใจแทน
ๆ มันไม่ได้มีใครแบบสามารถแบบดังได้โดยที่แบบแค่แบบแค่แบบแค่แบบจับมาแล้วเล่นแล้วดังอ่ะนึกออกใช่ปะต่อให้บทดีแค่ไหนต่อให้เรื่องดีแค่ไหน ถ้ามันไม่ใช่ time ของคุณ ถ้ามันไม่ใช่เวลาของคุณคุณไม่มีสิทธิ์ได้ แต่นี่มันคือเวลาของคุณจริง ๆ เป็นกำลังใจและพี่ก็
ดีใจด้วย
ดีใจด้วย และพี่ก็เห็นความพยายามของทั้งสองคนเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เนี่ยเห็นเด็กมาเยอะ เจอเด็กมาเยอะแบบบางคนหนึ่งปีสองปีไม่ไป
ถอยแล้ว
ถอยจริงๆเธอจริง
จริงนี่นี่เจอมาเยอะมาก รอสิวะรอมันแค่รอเวลาจังหวะที่มันเหมาะจริง ๆ กับคุณอะไรเงี้ย คือไม่อยากให้แบบ เล่นปุ๊บแล้วแบบเจออะไรก็ไม่รู้แค่เล่นเล่นไปแล้วผ่านซึ่ง
อืม
จริง
มีคุณค่าเหรอ
ขอยกตัวอย่างลูกสาวคาริสา cast โฆษณาหนึ่งร้อยโฆษณา
อืม
คาริสาได้หนึ่งงาน
แต่ก็แคส
cast ร้อยครั้ง
อืม
ได้หนึ่งงานแล้วงานนั้นอะเท่าไหร่วะสามหมื่น ก่อนที่จะมาเป็น The Face อะจนน้องแบบมีชื่อจนทุกวันเนี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เวลาจริงๆอะอยากบอกเด็กทุกคนว่าต้องอดทน
อืม อืม
วันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรา
มันมีคนเห็นจริงๆเนาะ
แต่เราต้องพยายามนะ
เออ
ไม่ใช่นั่งนอนรอวันอะเออ
ใช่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 อืมทำไปเรื่อยๆเนาะบางคนก็ใช้เวลาเป็นสิบปีก็มี
เฮ้ยมี
อืม พี่เป๊กอย่างเงี้ยอืมไม่ต้องไปดูไหนไกลเลย
อืม
เออ
อืม
จริงจริงพี่เป๊กอะ
โอ้พี่เป๊กเป๊กผลิตนั่นแหละค่ะแล้วก็ฝากติดตามด้วยสำหรับเรื่องเพราะเราคู่กันนะคะหรือแฮชแท็กคั่นกูนั่นเองที่เราคุ้นชินกันใน Twitter นะคะเพราะว่าขึ้นแบบว่าอันดับหนึ่งบ่อยมาก
โอ้ที่สุด
สามารถสามารถสามารถติดตามดูได้นะคะดูสดพร้อมกันได้ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า เวลาสี่ทุ่มตรงทุกวันศุกร์ค่ะและสามารถดูย้อนหลังได้ใน ไลน์ ที วี ตอนห้าทุ่มตรงนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยนะคะในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter ไอ จี แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง่ค่ะวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กระดิ ง สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านกันนะ
รักษาตัวด้วยนะทุกคน